โอ้โหสำหรับชาวสาวเรื่องรถนะจ๊ะสวัสดีเลยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าวันนี้นี่โอ้โห กระบะ และคุณเห็นแน่นอนถ้าหากคุณเป็นคนที่เป็นแฟนติดตามของค่าย Ford เจ้าตัวนี้คือตัว Ranger วี หก ที่สำคัญนั่นคือเรื่องของโหมดการขับขี่ยกจาก Raptor มานั่นคือเรื่องของการขับ All Wheel Drive นั่นคือ โฟร์ Wheel Off Road เข้ามาอยู่ในนี้สำหรับแมมดีเซล วี หก อยากรู้พละกำลังและก็ความเป็น วี หก ของเครื่องยนต์ดีเซล นางจะเจ๋งแค่ไหนเพราะว่าเราอะ เป็นคนหนึ่งที่อยากจับอยากสัมผัส แต่ไม่รอช้า ไปสิที่รักไปด้วยกันเลย มาเรามาสัมผัสร่วมกันเลยกับ Ford Ranger Wildtrak วี หก นะจ๊ะ จะบอกว่ามีหลายคำถามว่าหน้าต่าง จะต่างจากเดิมอะไรบ้าง บอกได้เลยว่ากระโดดแรกเลยที่เห็นเลยนั่นคือล้ออลอย นางจัดมาเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งเป็นตัวเดียวกับ Everest เลยนะจ๊ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เขาให้มานั่นคือ Zone Lighting หมายถึงระบบไฟส่องสว่างภายนอกแบบแบ่งโซนนะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถสั่งงานได้ที่หน้าจอเลยว่าจะเปิดไฟโซนหน้าหรือหลังหรือด้านข้างหรือด้านท้าย อันนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับสายแคมปิ้งเลยจ้า สำหรับภายในนะจ๊ะ จะบอกว่าอันนี้มาในส่วนของเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ สิบ สปีด ซึ่งเป็นแบบ e-shifter แล้วนะจ๊ะ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยมาให้อยู่ที่ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ในส่วนของผู้นั่งตอนหลังหรือผู้โดยสารแถวสองเนี่ย มีแอร์ให้เลยจ้า ถือว่าเย็นทั่วทั้งภายในรถกันเลย เรามาเริ่มในส่วนของเส้นทาง on-road กันเลยจ้ะ แน่นอน performance นางต่างจากเดิมนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เทอร์โบ วี หก ค่ะ ให้กำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร กับเส้นทางตรงๆปกติเนี่ยแหม่มพูดได้คำเดียวแล้วว่าอัตราเร่งแซงเกียร์เนี่ยนางต่อเนื่องได้ทันใจมากๆเลย ด้วยความว่าอัตราทดเร่งเนี่ย โอ้โห นางเนียนๆในช่วงแซงเลย สำหรับทางเนินทางลาดชัน ทางโค้งบอกได้เลยว่าเส้นทางนี้เป็นทางโค้งแบบพับเยอะมาก และก็เป็นทางขึ้นลงเขา โอ้โห ขอยกให้ค่ะ เกียร์ฉลาดมากเลยค่ะ ปรับส่งกำลังได้ดีเลย โดยที่แหม่มเองอ่ะเป็นผู้หญิงนะ ไม่ต้องเค้นเลย และอีกสิ่งหนึ่งนะที่ว่าดีอะไรรู้ไหม ภายในห้องโดยสารเงียบจ้า ตอนแรกยังคิดว่าเป็น วี หก น่าจะและดีเซลด้วย มันน่าจะดัง แต่เงียบ และอันนึงนะจ๊ะที่เขาให้มาและอยากให้เราสัมผัสนั่นอีกหนึ่งโหมดนั่นคือโหมดลากจูงแหมพอลองได้ใช้นะคะทางขึ้นลงและก็ทางโค้งบอกได้เลยว่าเฮ้ยระบบช่วยได้มากๆเลยมีความหน่วงในโค้งทำให้เราควบคุมการขับง่ายขึ้นเลย มาต่อกันเส้นทางออฟโรดนะจ๊ะต้องบอกว่าเป็นเส้นทางออฟโรดก็เบาๆแต่ก็ไม่เบานะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นขรุขระเลยระบบขับเคลื่อนที่ให้มานั่นคือขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ เอ เขาให้เราใช้คำว่า โฟร์ Auto หรือเอาง่ายๆนั่นคือขับเคลื่อน Full Time นะคะซึ่งมีมาให้เลยแล้วก็เจ้าคันนี้มาพร้อมกับระบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock ที่ล้อคู่หลังด้วย อ่ะพอเรามาขับเนี่ยบอกได้เลยว่าโหมดอีกอันนึงที่ให้คุณเลือกได้มีมาให้เลือกถึงหกโหมดนั่นคือ normal แล้วก็ต่อด้วยประหยัดหรือคุณจะเลือกทรายแล้วก็ลื่นหรือโคลนนะคะหรือทางหิน แล้วก็อันนี้แหละค่ะโหมดลากจูงก็คุณสามารถเลือกตามเส้นทางที่คุณเจอหรือที่เรากำลังขับกันแล้วแหม่มก็จะเลือกในสำหรับโหมดที่เหมาะกับเส้นทางที่เราเจอ แล้วก็จะบอกอีกสิ่งหนึ่งนั่นคือช่วงล่างนุ่มมากซึ่งเขาจะเป็นในแบบ monotube ของ Ford เลยแล้วก็เจ้าคันนี้ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงนะช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบแหนบซ้อนแผ่นจะบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เขาให้มานอกเหนือจากคำว่ากล้องรอบคันแล้วขับง่ายขึ้นอีกคุณสามารถเปิดกล้องได้นี่นี่กำลังลุยน้ำเลยจ้าคุณกดกล้องไปเลยจะทำให้เราเห็นนะใต้ท้องรถขณะลุยน้ำมีอะไรอยู่ใต้ท้องรถแหม ถือว่าเสริมสร้างความปลอดภัยให้ด้วย ส่วนของความปลอดภัยของเจ้า Wildtrak วี หก ตัวนี้นะระบบมาหลายตัวอยู่นะระบบกระจายแรงเบรกหรือจะระบบเบรกกันล้อล็อกควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวในส่วนของการออกตัวทางลาดชันป้องกันล้อหมุนฟรีแล้วก็อีกตัวหนึ่งในส่วนในระบบของ Stop and Go นั่นคือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอันนี้ก็มีมาให้ในส่วนของ วี หก ตัวนี้ด้วยพูดง่ายๆว่าก็ตรงนี้คุณไปศึกษาแล้วก็เปิดระบบความปลอดภัยตัวนี้จะทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารภายในห้องโดยสารเนี่ยทั้งคันปลอดภัยนะจ๊ะ มา เรียกว่าเสร็จสิ้นภารกิจของชาวสาวเรื่องรถที่ติดตามเจ๊แหม่มนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าในส่วนของ Ranger วี หก แหม่ยกนิ้วให้สองนิ้วเลยในเรื่องของอัตราเร่งเพราะว่าการแตะคันเร่งเนี่ยบอกได้เลยแค่สัมผัสนิดเดียว วี หก โอ้แม่เจ้าทำงานได้ดีทีเดียวแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันหรือระบบที่มีตัวช่วยนางทำงานได้จริงแล้วก็ตอบสนองได้ไวเงินที่จะซื้ออยู่ที่คุณงบประมาณนะจ๊ะสองทดลองขับก่อนซื้อแล้วข้อสาม ซื้อรถไปให้เหมาะกับงานที่คุณต้องการ อย่าซื้อตามเพื่อนชวนหรือตามเทรนด์แฟชั่น กระแสไม่เท่ากับความจำเป็นของคุณ แล้วเจอกันกับ อี พี หน้าขอบคุณมาก ๆ นะ กดไลค์กด Subscribe ให้เรา